คำถามนะครับ บอกว่าคุณแม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วท่านก็ขอให้สัญญา อืม อันนี้มันน่าลำบากใจมากนะ บอกให้อยู่คนเดียวนะ แล้วก็ไม่ให้มีแฟนไปตลอดชีวิต เพราะกลัวคนอื่นมาทำให้เสียใจ แล้วก็กลัวจะมาเอาสมบัติของท่านไปนะ แต่เราอ่ะไม่ได้รับปาก เพราะไม่รู้อนาคตว่าทำให้ท่านเสียใจก่อน คือ คือ พอไม่รับปากไม่สัญญาก็เลยทำให้ท่านเนี่ยเสียใจก่อนที่ ท่านจะสิ้นนะ เลย อยากรู้ว่าแบบนี้มันเป็นบาปหรือเปล่า กังวลมากๆที่ไม่ได้รับปาก เอ่อ ทางที่ถูกควร เป็นยังไง คุณรู้ได้ยังไงอ่ะว่าท่านเสียใจมากนะ เอ่อ คือ คือ คือโอเคอ่ะท่านอาจจะบอกว่าท่านเสียใจมาก แต่ตอนตายท่านอาจจะไม่ได้ผูกใจอยู่กับตรงนี้ก็ได้ อาจจะไม่ได้ทุรนทุรายอยู่กับตรงนี้ก็ได้ นะ แต่ผมเข้าใจดีว่า เรื่องพันนี้เนี่ยของแบบนี้เนี่ยนะ มันเป็น มันทำให้เราเนี่ยอยู่ไม่ ไม่เป็นสุขไปตลอดชีวิตเนี่ย คือ คือไม่ว่าเราจะเลือกที่จะ มีแฟนหรือว่า อยู่ไปคนเดียวเนี่ยนะ ในที่สุดเรา เราจะหวนกลับไปนึกว่าเราทำบาปทำกรรมกับแม่ไปแล้วว่า เออ แทนที่จะรับปากไปส่งๆเนี่ย เรากลับไม่รับปาก เพราะกลัวจะทำไม่ได้ตามสัญญานะ เลยเป็นเหตุให้แม่เสียใจ ตายไปแบบ ข้องกังวลเป็นห่วงอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ทีนี้วิธีทำใจ สิ่งที่ต้องระลึกเป็นอันดับหนึ่ง เป็นคีย์เลย ในปัญหาทำนองนี้คือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครทำกรรมแทนกันได้ อาจจะให้คำแนะนำได้ อาจจะชี้ทางสว่างได้ แต่ไม่มีใครเลือกทำกรรม เลือกตัดสินใจที่จะเล็งเจตนาไว้อย่างไร แทนกันได้ ไม่มีนะ ต่อให้สะกดจิต สั่งให้เขา เลือกคิดเลือกทำอะไร นะ ในการเลือกคิดเลือกทำนั้น ก็เป็นเจตนาของผู้สะกดจิต ไม่ใช่เจตนาของเขา นะ ตัวเจตนาที่มันเป็นกรรมเฉพาะตนจริงๆเนี่ย มันคือการเลือกที่จะคิดด้วยตัวเอง ว่าจะเอายังไงเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาไปตรงหรือว่าถอยหลังนะ นี่อย่าง ของคุณแม่เนี่ย คือ ชีวิตเนี่ย มันรวมลงที่ ตรงอาการเล็งแค่ตรงนี้เล็งได้แค่ตรงนี้ว่าเป็นห่วงเรา แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาแย่งสมบัติ นะแล้วก็ไม่อยากให้ เอ่อเราเนี่ยต้องเสี่ยงที่จะเป็นทุกข์กับการล้มเหลวในชีวิตคู่ จะด้วยพื้นฐานประสบการณ์หรือว่าจะด้วย เหตุบันดาลใจอย่างไรก็ตามเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย นะก่อนตายท่านมีอยู่แค่นี้ใจพะวงอยู่แค่นี้คล้องอยู่แค่นี้ นี่คือสิ่งที่เราเอาท่อนซุงที่ไหนเนี่ยไปงัด ออกจากใจท่านไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ท่าน เลือกที่จะฝัง นะ ให้ใจเนี่ย มันปักหลักอยู่กับตรงนั้น เราทำกรรมแทนท่านไม่ได้เราเลือก เจตนาแทนท่านไม่ได้ว่าจะเอาจิตแบบอื่นนะ อันเนี้ยข้อหนึ่งที่ต้องระลึก เป็นคีย์สำคัญ ข้อสอง ให้สำรวจดูใจตัวเอง ว่าที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์นั้นน่ะ แล้วเราต้องมาเสียใจทีหลังเนี่ยเราทำไปด้วยเจตนาอะไร เจตนาของเราชัดเจนนะว่าเรากลัวจะทำไม่ได้ตามที่รับปาก ซึ่ง อันเนี้ยเป็นความคิดที่ถูกต้องนะ คือถ้าเรารับปากส่งเดช แล้ว เสร็จแล้วไม่ทำตามที่พูดมันก็จะรู้สึกผิดไปอีกแบบนึงอยู่ดี มันจะรู้สึกว่าแม่กำลังเฝ้ามองดู อยู่หรือเปล่าว่าเราไม่ทำตามคำพูด เห็นไหมแบบนี้เนี่ยมันมันไม่มีมันไม่มีทางออกที่เราจะสบายใจได้ มันทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ ถึงเราไปรับปากกับแม่เราก็จะไม่สบายใจอยู่ดี นะไอ้ที่เราไม่สบายใจตอนนี้คือไม่สบายใจว่าทำบาปทำกรรม ทำให้แม่ไม่สบายใจหรือเปล่าแต่ถ้าใน อีกทางหนึ่งเราไปรับปากท่านเราก็จะเกิดความรู้สึกว่าเนี่ยเราเราทำบาปไปหรือเปล่าที่มามีคู่แม่จะอยู่ในอีกโลกหนึ่งแบบไม่สงบสุขหรือเปล่า นะ แม่อยากจะมาทวงสัญญาเราหรือเปล่า นี่ ดูตรงที่ว่าเรา มีความ มีการตัดสินใจเลือกที่ถูกต้องนะมีเจตนาหรือมีกรรม ที่มันเหมาะมันควรอยู่แล้วนะมันคลีนอยู่แล้วคือไม่รับปากเพราะไม่แน่ใจว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตนะ ตรงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะทำให้คุณแม่ไม่สบายใจ แต่ เราก็ รู้อยู่กับตัวเองว่าเรา ไม่ได้ จากกับคุณแม่ด้วยการโกหก เรา เราอยู่ กับวาระสุดท้ายของคุณแม่ด้วยการพูดความจริงนะ คือ อันนี้ต้อง เอ่อ พิจารณาย้อนกลับไปข้อแรกนะ คือบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ นี่หมายความว่า เราไม่ต้องคำนึงถึงจิตใจคนตายเลยเหรอ รับปากส่งเดชไปก็ได้ เนี่ยแค่พูดพูดไปว่า เอ่อ เราจะ ไม่มีแฟน แล้วมันก็จบนะ จริงๆมันไม่จบนะ มัน คือในถ้าคุณเชื่อว่าโลกของวิญญาณมีจริงเนี่ย แล้ว เนี่ย ในโจทย์ข้อนี้คุณแม่เป็นห่วงลูกแน่นอน จะต้องเฝ้ามองมาแน่นอน ไม่ว่าคุณแม่จะอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ มันก็ต้องเห็นว่าลูกทำตามคำพูดหรือเปล่า ถ้าคุณยังไม่เชื่อว่าไม่มีโลกหน้าเนี่ย อันนั้นก็โอเคก็จบไปนะ พูดส่งเดชอะไรไปก็ได้ แล้วตัวเราเองฝ่ายเราเอง ถ้า มันรับปากไปมั่วๆ เสร็จแล้วต้องมาไม่สบายใจอีกทั้งชีวิตนะว่าไม่ได้ทำตามคำพูด ก็แสดงว่าไอ้ที่บอกว่ารับปากไปแล้วจะจบเนี่ยมันไม่จบ มันไม่จบสักทางหนึ่งนะ ทั้งฝั่งเขาแล้วก็ฝั่งเรา ทีนี้จบตรงที่ เรา ไม่รับปาก เพราะว่าเราทำไม่ได้ มัน มันเกินวิสัยของเรา ส่วนที่ว่าคุณแม่จะ สิ้นไปพร้อมกับความกังวลนี้หรือเปล่าเนี่ย เราก็ไม่รู้นะ ท่านอาจจะไม่ ท่านอาจจะไม่ได้ผูกยึดกับตรงนี้ก็ได้นะ แล้วตอนนี้ท่านอาจจะ อยู่ในฐานะที่มองย้อนกลับมาแล้ว เปลี่ยนใจก็ได้ว่า เออ ไอ้ที่ไป ขอสัญญาทวงสัญญาอะไรกับลูกแบบนั้น มันไม่ดี มัน มัน มันไปบีบคั้นเกินไป มันทำให้ คนที่ยังอยู่ในโลกเนี่ยเป็นทุกข์ไปเปล่าๆกับไอ้ ความห่วงของท่าน จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าย้ายมุมมองไปอีกมุมมองหนึ่งนะ เห็นโลกอีกโลกหนึ่ง ย้อนกลับมาจริงๆเนี่ย สมบัติพระสถานหรือว่าการเป็นโสดหรือการเป็นคู่ในโลกนี้เนี่ยไม่มีความหมายเลยนะ มันมีความหมายแค่ที่ว่าจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่บนเส้นทางบุญหรือเส้นทางบาป การมีสมบัติบางทีเนี่ยอาจจะอุ่นใจนะดูเหมือนกับดี แต่จริงๆสมบัติอาจจะเป็นเหตุให้ ทำบาปทำทำเวรอะไรกับใครก็ได้นะ ถ้าถ้ามีสมบัติแบบไม่ถูกต้อง แต่ถ้ามีสมบัติแล้ว ได้คู่ครองที่ดีอาจจะมา ใช้สมบัติในทางที่เป็นประโยชน์ชวนกันไปทำบุญนะชวนกันไปแจกจ่ายนะอยู่ในอีกโลกหนึ่งมันเห็นนะว่า ใช้สมบัติในทางที่ทำให้โลกนี้ดีขึ้นเนี่ยนะไอ้ผู้ทำเนี่ยมันก็มีบุญมีความสว่าง นะในอยู่ในอีกโลกหนึ่งมันเห็นเลยว่าแบบนี้ดี แต่ตอนที่ยังอยู่ในโลกปัจจุบันยังมีเนื้อหนังห่อหุ้มอยู่แบบนี้มันไม่เห็น มันเห็นแต่ว่าทำไปทำไมโง่เปล่า เห็นแต่ว่าเอ้ไอ้ทำบุญเนี่ยนะ มันไม่ได้อะไรคืนมาเลย ไม่มีกำไรนะ มีแต่เสียต้นทุนไป นะฮะ มันเห็นได้แค่ด้วยแก้วตาแบบนี้ แต่ตอนย้ายไปอยู่อีกโลกนึงมันเห็นอีกแบบนึงเลยนะ มันคนละเรื่องกันเลยนะ บอกว่าไอ้เงินทองสมบัติพัสถานอะไรต่างๆจะใช้ไปแค่ไหนเนี่ย มันเป็นวัตถุ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ทางจิตทางวิญญาณเนี่ย คือความสว่างหรือความมืด นะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เนี่ย สรุปก็คือว่าเราไป ห่วงแทนคนอื่นไม่ได้ว่าเขาจะ เลือก มีเส้นทางกรรมของตัวเองอย่างไร เราไปช่วยเลือกแทนเขาไม่ได้นะฮะ ไปช่วยเลือกแทนท่านไม่ได้ อ่า แต่เราเลือกให้ตัวเองได้ แล้วเราเลือกถูกแล้วที่ไม่ไปรับปากนะครับ เงื่อน เงื่อนมันอยู่ที่ตรงนั้น รับปากหรือไม่รับปากนะ ส่วนใจจะเป็นอย่างไร อันนั้น คือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ